มะระที่เราเตรียมไว้นะคะ ยัดไส้นะคะ อร่อยมากเลยลูกค้าชอบมากเลย หมดทุกวันเลย อันนี้เป็นหมูบดนะ เดี๋ยวมา หมูเราก็เอามาหมักใส่เครื่องนะคะ แล้วก็ยัด
มีเกรดเอ
ถึงจะอร่อยนะ
ใช่มันจะมีเนื้อและมีความหอม
เนื้อเยอะ
ต้องแบ่งกันคนละหน่อยเห็ดมันแพง ไม่ใส่วุ้นเส้นหมูล้วน
หมูล้วนๆ
ๆอืมเราขายคุณภาพ
แล้วมะระมันจะไม่ค่อยไอ้มันไม่ค่อยขมมันจะพอดีกิน แต่ถ้าเรา ไม่ปรุงก่อนอะไร เดี๋ยวมะระมันจะเปื่อยแล้วก็มันจะขมนะคะ แล้วมาใส่หม้อเลยซ้อนเลย เรียกตุ๋นนะคะ ใช้เวลานาน พรุ่งนี้จะได้ขายอร่อย โอ้หน้าตาน่ากินมากเลยค่ะ ทุกคน ขายดีขายดีนะคะพรุ่งนี้ไป เราเหมาะมามันได้ที่แล้วก็พักผ่อนแล้วหาคืนนี้พรุ่งนี้ขายของต่อนะคะ บ๊ายบายค่ะทุกคน